น้องป้องไป นี่เห็นบ่ งามคักพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ยก็มีหมดเนาะพี่น้องเนาะหมดขึ้นเด้อ งามคัก งามคักพี่น้องป้องไป นี่เห็นบ่ งามคักพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนอพุ่นอ่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนออันนี้ก็ มึงดู เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง หลายเยอะ มึงเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งพุ่นอ่ะ ยังบ่ทันได้ไปล้างซักอยู่ค่ะแต่ยังบ่ทันได้ไปล้างตากเด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องจ้ายายอ่อนก็เลาะมาทางหลังบ้านอีก มาเห็นหน่อใหม่ยายอ่อนยันมันเหย้าถิ่มพี่น้องยันมันเหย้าโอ้ยหมดสละอดหมด หมดจะใส่มาบ้างหัน หมดมาจะใส่ขึ้นข่อย ไปเผาเห็ดมันซุปว่าสั่นโอ้ยเอาไปเผาเห็ดหน่อไม่สมมันนะแหงเบาหลายแหงเปลี่ยนไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ เบาไปหลายข่อยกับ นี่ ว่าไปทั่วพี่น้อง โอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องไป มาจากยกไอ้ ย่อเมื่อเช้านี้เนาะค่ะเช้านี้แหละค่ะเสาร์วันพุธป่ะพี่น้องอันนี้ก็ มึงดู เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง หลายเยอะ มึงเดี๋ยวอาจจะมาให้เบิ่งกูด่ะ งามสุดๆเดี๋ยวอาจจะไปเบิ่งอีกก่อน โอ้ยขั้นขั้นหมดยายอ่อนลอกไปยกย่อลอกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาหลายเติบเนาะค่ะว่าน้ำลงพอดีได้มาหลายเติบแล้วก็มาเฮ็ดกันกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอจ้าพี่น้องจ้ากะเฮ็ดอันหน่อไผ่ไผ่เลี้ยงเนาะจ้ะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงจะบ่ขมแห้งได้จ้ะพี่น้องนี่ขมธรรมดาเนาะค่ะขมธรรมดาขมธรรมชาติ อร่อยนะคะดูสิคะเห็นป่ะจ้า หน่อเง่าด้วยนี่พี่น้อง หน่อเง่าเนาะจ้ะยายอ่อนจะเอาไปอัน จะไปเผาพี่น้องจ้า ไผอยากก็มาเอาเด้อนี่ เนี่ยหน่ออันนี้หน่อเลี้ยง หน่อหน่อไม้เลี้ยงจ้า เนี่ยพี่น้อง เอาไปเผาสุดเอาขึ้นโอ้ยหมดสละอดหมด หมดจะใส่มาบ้างหัน หมดมาจะใส่ขึ้นข่อย หมดพี่น้อง หมดกัดยายอ่อน <laughs> หมดนะคะหมดค่ะหมดค่ะ หมดค่ะหมด อันนี้ก็หักถิ่มบ่ต้องนั่นเลยนะเนาะโอ้ยบ่เห็นเอาไว้กะเซียนเอาไว้กะสิเหย้าถิ่มซื่อๆนะจ๊ะเอาไป เนี่ยเอาไปเผาเอาไปเผาเฮ็ด เอาหมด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  เอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม่สมโอ้เอาไปข่อย เห็นป่ะพี่น้อง ไปเผาซุป มัน งานพี่น้องบ่เห็นเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนมึงดู กอเดียวหน่อไผ่ไผ่เลี้ยงเนาะจ้ะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงจะบ่ขมแห้งได้จ้ะพี่น้องนี่ขมธรรมดาเนาะค่ะขมธรรมดาขมธรรมชาตินี่ อร่อยนะคะ ดูสิคะ เห็นป่ะจ้ามัน งานพี่น้องบ่เห็นเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนมึงดู กอเดียวเอาไว้กระเซียนเอาไว้กระสิเงาถิ่มซื่อๆนะจ๊ะเอาไป เนี่ยเอาไปเผาเอาไปเผาเฮ็ด เอาหมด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  เอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม่สมโอ้ เขาเรียกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่พี่น้อง บ่ขมคักด้วยจ้ะนี่ บ่ขมคักแซ่บอร่อย พี่ว่าจะเอาไปทับไปกันเผาอยู่หลังบ้านเด้อนี่พี่น้องจ้ะ กอเดียวนะคะ กอเดียวอยู่หลังบ้าน หน่อไม้ไผ่เลี้ยงอันพวกนี้จะบ่ขมคักเด้อพี่น้องเนาะเห็นบ่งามงามพี่น้องเนาะ นี่ยายวันจะไปเผาไปเผาไว้ซุป ไว้ซุปไว้หมก โอ้ยหมดหมดตัวนี้ ไปยืนใส่ละบังหันหมดคือกัด อันนี้ก็รู้สึกว่างามคักเนาะจ้ะงามคัก โอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องไป มาจากยกไก่ ย่อมาเช้านี้เนาะค่ะเช้านี้แหละค่ะเสาร์วันพุธป่ะพี่น้องพูดอ่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนอ งานพี่น้องบ่เห็นเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนมึงดู กอเดียวนออันนั้นนี่นอเลี้ยง นอนอไม้เลี้ยงจ้า เนี่ยพี่น้อง เอาไปเผาซุปเอาเห็ดซุปหรือว่าไว้แต่เห็ดหมกกันแม่พี่น้องจ้าแค่อ่อนก็เลยมาพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ก่อน เอาตะกร้าไว้นี่ละ เห็นหลายหนออยู่เนาะ พี่น่ะ พูดน่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนอ นอเง่าด้วยนี่พี่น้อง นอเง่าเด้อจ้ะยายอ่อนจะเอาไปอัน จะไปเผาพี่น้องจ้ะ ใครอยากก็มาเอาเด้อนี่ เนี่ย เขาเรียกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนี่พี่น้อง บ่ขมคักเด้อจ้ะนี่ บ่ขมคักแซ่บอร่อย พี่ว่าจะเอาไปทับไปอันเผาไปเผาเห็ดอันซุปว่าสั่นโอ้ยเอาไปเผาเห็ดหน่อไม่สมมันนะแห้งเบาหลายแห้งเปลี่ยนไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ เบาไปหลายข่อยกับ นี่ ว่าไปทั่วพี่น้องหน่ออันนั้นนี่หน่อเลี้ยง หน่อหน่อไม้เลี้ยงจ้า เนี่ยพี่น้อง เอาไปเผาซุปเอายายอ่อนลอกไปยกย่อลอกเมืองเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาหลายเติบเนาะค่ะว่าน้ำลงพอดีได้มาหลายเติบแล้วก็มาเฮ็ดกันกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอจ้าพี่น้องจ้ากะเฮ็ดอัน แม่แหนงแม่มางามแต่แหนงก็ได้พี่น้องเอ้ยพอได้อยากแกงก็มาไปแกงเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ได้จ้ายายอ่อนไปหาลักหน่อไม้อีกก่อน <laughs> หน่อไม้เจ้าของ แม่แหนงแม่มางามแต่แหนงก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็ได้จ่ายยายอ่อนไปหาลักหน่อไม้อีกก่อน <laughs> หน่อไม้เจ้าของยังบ่ทันได้ไปล้างซักอยู่ค่ะแต่ยังบ่ทันได้ไปล้างตากเด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องจ้ายายอ่อนก็เลาะมาทางหลังบ้านอีก มาเห็นหน่อไม้ยายอ่อนยันมันเหย้าถิ่มพี่น้องยันมันเหย้า โอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องไป มาจากยกไอ้ ย่อมาเช้านี้เนาะค่ะเช้านี้แหละค่ะเช้าวันพุธป่ะพี่น้องเห็นบ่งามงามพี่น้องเนาะ นี่ยายอ่อนจะไปเผาไปเผาไว้ซุป ไว้ซุปไว้มก โอ้ยมดมดตัวนี้ ไปยืนใส่แล้วบางหันมดคือกัดถิ่มเนาะค่ะเลยจะมาเอาไปเผาไว้เนาะพี่น้องเผาไว้ทา ทายายอ่อนลอกไปยกย่อลอกเบิงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาหลายเติบเนาะค่ะว่าน้ำลงพอดีได้มาหลายเติบแล้วก็มาเฮ็ดกันกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอจ้าพี่น้องจ้ากะเฮ็ดอันไปเผาเฮ็ดอันซุปว่าสั่นโอ้ยเอาไปเผาเฮ็ดน้อไม่สมมันนะแฮงเว้าหลายแฮงเป็นไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปหลายข่อยกับ นี่ เว้าไปทั่วพี่น้อง โอ้ยก็มีหมดเนาะพี่น้องเนาะหมดขึ้นเด้อ งามคัก งามคักพี่น้องป้องไป นี่เห็นบ่ งามคักพี่น้องเอ้ย งานพี่น้องบ่เห็นเอามาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งก่อนมึงดู กอเดียวถิ่มเนาะค่ะเลยจะมาเอาไปเผาไว้เนาะพี่น้องเผาไว้ทา ทาหมดพี่น้อง หมดกัดยายอ่อน <laughs> หมดนะคะหมดค่ะหมดค่ะ หมดค่ะหมด อันนี้ก็หักถิ่มบ่ต้องมันเลยนะเนาะโอ้ยบ่เห็นโอ้ยหมดสละอดหมด หมดจะใส่มาบ้างหัน หมดมาจะใส่ขึ้นข่อย ยังบ่ทันได้ไปล้างซักอยู่ค่ะแต่ยังบ่ทันได้ไปล้างตากเด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องจ้ายายอ่อนก็เลาะมาทางหลังบ้านอีก มาเห็นหน่อไม้ยายอ่อนยันมันเหย้าถิ่มพี่น้องยันมันเหย้าเฮ็ดซุปหรือว่าไว้แต่เฮ็ดหมกกันแม่พี่น้องจ้ายายอ่อนก็เลยมาพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ก่อน เอาตะกร้าไว้นี่ล่ะ เห็นหลายหน่ออยู่เนาะ ที่น่ะเฮ็ดซุปหรือว่าไว้แต่เฮ็ดหมกกันแม่พี่น้องจ้ายายอ่อนก็เลยมาพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ก่อน เอาตะกร้าไว้นี่ล่ะ เห็นหลายหน่ออยู่เนาะ ที่น่ะ ยายอ่อนลอกไปยกย่อลอกเบิงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาหลายเติบเนาะค่ะว่าน้ำลงพอดีได้มาหลายเติบแล้วก็มาเฮ็ดกันกินข้าวกินน้ำแล้วเหรอจ้าพี่น้องจ้ากะเฮ็ดอันเอาไว้กะเซียนเอาไว้กะสิเหย้าถิ่มซื่อๆนะจ๊ะเอาไป เนี่ยเอาไปเผาเอาไปเผาเฮ็ด หมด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  เอาไปเผาเฮ็ดหน่อไม่สมโอ้เฮ็ดซุปหรือว่าไว้แต่เฮ็ดหมกกันแม่พี่น้องจ้ายายอ่อนก็เลยมาพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ก่อน เอาตะกร้าไว้นี่ล่ะ เห็นหลายหน่ออยู่เนาะ ที่น่ะหน่อไผ่ไผ่เลี้ยงเนาะจ้ะหน่อไม้ไผ่เลี้ยงจะบ่ขมแห้งนะจ้ะพี่น้องนี่ขมธรรมดาเนาะค่ะขมธรรมดาขมธรรมชาตินี่ อร่อยนะคะดูสิคะ เห็นป่ะจ้าค่อย นี่เห็นป่ะพี่น้อง ไปเผาซุป งามสุดๆเดี๋ยวอาจจะไปเบิ่งอีกก่อน โอ้ยขั้นขั้นหมดพุ่นอ่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนอป่านั่นแหละเนาะไอ้ย่างป่ากินพี่น้องมันจะตัวยังไงมื้อเช้ายายอ่อนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเร็วมาเร็วค่ะมาฮอดได้แล้วก็เก็บผ้าไปใส่เครื่องซักแล้วเรียบร้อยพี่น้องมีมดเอาเอาก็มีมด เอาก็มีมดบัดนี้ มดขึ้นมากัดข่อยปั๊บนอนนี่ก็เริ่มเห็น พุ่นน่ะโอ้ยเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้ก็รู้สึกว่างามคักเนาะจ้ะงามคัก เฮ็ดซุปหรือว่าไว้แต่เฮ็ดหมกกันแม่พี่น้องจ้ะยายอ่อนก็เลยมาพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้ก่อน เอาตะกร้าไว้นี่ละ เห็นหลายหนออยู่เนาะ พี่น่ะ พุ่นน่ะมันงามเนาะพี่น้องเผาอันนอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มเอาบ่ฮึพี่น้อง นอสันนี่ก็ไว้ถ้าต้มกินกับอันป่นกับแก้วบ่ฮึพุ่นเนาะ ผู้ใดอยากแกงก็มาไปแกงเด้อค่ะนอมดพี่น้อง มดกัดยายอ่อน